300 บาท ทุกองค์ทุกรายการนะเพราะฉะนั้นคนที่ ยังไม่เคยสำหรับ คณะกรรมการที่รักและเคารพ นะครับท่านใดที่ได้รับทีมงานแล้วก็ผู้รู้ เพราะเนื่องจากว่าคณะกรรมการเนี่ย เปรียบเสมือนหมอ ที่คอยทีมงานชุดคุณต้นศิษย์หลวงพ่อกวย เขาก็มีความชำนาญนะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย นะมาเล นะมาเก๊าอะไร จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เขาก็มีความชำนาญการพระในแต่ละประเภท นะเด็กนะเด็กๆทำอยู่แถวๆนะครับนอกๆอำเภออย่างเช่นอำเภอวัฒนานคร อะไร ปูไปก็ มากมายหลายรายการ10 กว่ารายการนะ18วัดป่าหนองหลงของเราโดยภายใต้การนำของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ขวัญเมืองสุธรรมโมท่านประธานมูลนิธิร่วม12,000นะแล้วก็ยันดวง นะครับเสียแบงค์ นะครับก็ประมูลไปอีก20,000เหรียญมังกรเนื้อนวะ นะ จบประมูลไป 33,303นะจบประมูลไป 15,000 บาท โดยคุณใหญ่คลองมะนาวนะแล้วก็รายการที่8เป็นกิ่งเนื้อทองทิพย์นะครับจบประมูลไป 7,000 โดยคุณป๊อกบัวน้ำเย็นนะรายการที่10ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ ร่วมด้วยช่วยกันในการประมูลนะรายการที่13พยานมีรอยจางใช่ไหม รวยรวยกุใช่ไหมที่เขียนเนี่ย ตะกรุดทองคำปี 43นะซึ่งเป็นตะกรุดหลวงปู่หมุนจบประมูลเป็น3,000ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง รายการที่17นะเป็นพระแก้วมรกตหลวงปู่หมุนขนาดหน้าตักและสากล คำว่าสากลที่หมายถึงทั่วโลกเลย ไม่ใช่ทั่วประเทศไทย นะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย นะมาเล นะมาเก๊าอะไรนะเพราะฉะนั้นจึงมีการประกวดพระเครื่อง เพื่อหาความเป็นมาตรฐาน เกี่ยวกับเรื่อง วัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุนหรือว่าต้องมีความจำเป็นจะต้อง มีใบรับรอง หรือว่าใบการันตีพระแท้นะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการทำธุรกรรมเกี่ยวกับพระเครื่องบริเวณใกล้เคียง ก็มีเก๊กับแท้ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเก๊กับแท้เนี่ย